ถึงเวลาตอนนี้ที่มันพร้อมแล้วได้คนนี้มาแล้วเราก็แบบเอาเลยแบบไม่คิดเลยแบบระเบิดโปรเจกต์นี้มากๆกับคนคนนี้
การเปิดวงการออนไลน์หรือการขายของออนไลน์ไม่เคยมีใครใหญ่ได้เท่านี้มาก่อนเลยนี่นะเป็น อี พี ที่พิเศษที่สุด
มันมวนท้องมันเหมือนแบบมันตื่นเต้นไปหมด
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ต้องบอกว่าตลอด สอง ปีที่โรสโกเปิดมานะครับเราไม่เคยมีพรีเซนเตอร์มาก่อนเราไม่เคยคิดจะมีพรีเซนเตอร์เลยนะครับพอยของโรสโกเนี่ยการทำแบรนด์เนี่ยทุกๆมิติของการทำแบรนด์ต้องดีที่สุดถ้าไม่ที่สุดเราไม่ทำหรือถ้าไม่มันไม่ต่างเราจะไม่ทำ
ถึงเวลาแล้วที่อยากที่จะมีพรีเซนเตอร์แล้วในตอนนั้นก็คิดว่าใครที่เหมาะใครที่เป็นที่สุดที่เราจะเลือกมา
มันถึงจุดที่เราอยากจะแบบดันแบรนด์นะฮะแล้วก็ผลักดันแบรนด์ให้ขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นแล้วก็อยากที่จะมีไอคอนสักคนน่ะมาเป็นเหมือนกับเป็นไอคอนของตัวสินค้าว่าสินค้าที่พรีเมียม คู่กับไอคอนคนนี้เราก็เลยมองว่าครั้งนี้ต้องมีพรีเซนเตอร์ละ
นี่คือสิ่งที่น้องวาวกับพี่หนึ่งเนาะตั้งใจทำมาตลอดเลยแล้วไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นชีวิตตัวแทนไม่ว่าจะเป็นในด้านของลูกค้าทุกด้านของแบรนด์โรสโกต้องดีที่สุด
สินค้าทุกตัวเนี่ยเราจะทำจากต่างประเทศทั้งหมดไม่มีตัวไหน Made in Thailand เลยแบรนด์เราเนี่ยจะทำทุกอย่างต้องสุดเลยต้องสุดจริงๆพูดแล้วทุกคนต้องว้าวต้องอ้าปากค้างในฉบับที่ตลอดการเปิดวงการออนไลน์หรือการขายของออนไลน์ไม่เคยมีใครใหญ่ได้เท่านี้มาก่อนเลย
เฮ้ยนี่คือฝันไปหรือเปล่าแบบหยิกแขนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหยิกแขนพี่หนึ่งฝันไปหรือเปล่า
คือเซอร์ไพรส์มากตอนตอนที่เขาตอบรับมาว่าจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Sakana Rose Gold นะครับ
ดีใจมากๆมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆกับการที่แบบได้เจอกันวันนั้น
ไม่คิดว่าวันหนึ่งวันที่เราอ่ะมาเป็นเจ้าของกิจการเองเราที่เราเป็น ซี อี โอ แล้วเราจะได้มีโอกาสจับมือกับเขาในการที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัวสินค้าของเรา มันเป็นความประทับใจที่มันล้นใจมากๆ วันนี้นะครับใครก็ตามที่จะได้เจอเขาในโปรเจกต์กับโรสโกที่เรากำลังจะทำร่วมกันจะต้องประทับใจในตัวเขามากๆอย่างที่ผมประทับใจแน่นอน
ก็เราก็มี spoil มาให้นิดนึงก็ได้นะคะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเดาไปถึงไหนแล้วนะคะว่าพรีเซนเตอร์ของเราเป็นใคร
เราจะเปิดตัวด้วยกิจกรรมแรกคือกิจกรรมการถ่ายพรีเซนเตอร์แล้วของเราคือว้าวมาก
ติดตามดูที่หน้าจอแบบเฝ้ารอที่หน้าจอไว้ให้ดีๆนะคะกับเพจหลักของบริษัทเรานะคะก็คือ Rosegold Thailand Head Company บอกเลยว่ากิจกรรมต่างๆที่จะเข้ามาหลังจากนี้ปังปุริเย่สุดๆนะคะแล้วก็ทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด โรสโกจะแบบไม่ธรรมดาจะมีแต่อะไรก็ตามที่เซอร์ไพรส์ทุกๆคนแน่นอนนะคะ